เอาลงไหมคะ
เป็นอะไรทำไมคอมันพับคออ่อนเงี้ยลูก
ไป
ทำไรอะ
แก้วขวดแก้วลูกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Aiwa Aiwa ผู้เหงาหงอยวันนี้
สนุกทำผมนะดูจากเปียขอบคุณค่ะ
โอ้ยเก่งจังเลย เมื่อไหร่จะได้รูปล่ะ
ใส่ลุงส่งให้
ให้ดูผม อันนี้ถ้าเผื่อเป็นผมเปียนะครับ
อันนี้เป็นแม่บ้านจากศูนย์ศิลปาชีพบางไทร นางสารอะไรนะ
สารย่าหรือเผา
ค่ะอายา
ทรงผมดูยากมากค่ะ คุณทำเก่งสุดๆ อ้ำก่อนลูกไม่งั้นหม่ามีวางนะหม่ามีวาง
เลยนะอ้ำเร็ว
หม่ามีวาง วางเลย
มีวาง
หม่ามีวาง
กินเร็วกินเร็ว อ้ำเก่งมากมันมีขนมเลย
โต้ทำพี่นุชตะขาวเลยเหรอ
แม่ถึงลูกโต้
ได้ต้องถึงรูปคน
โตบอกว่าโตแต่งตาแต่งผิวหน้า
ใช่ใช่ใช่
ทั้งวัน
Aiwa คิดถึงพี่ฟ้าไหมลูก Aiwa ลูก
พี่ฟ้าอาจจะดูไลฟ์อยู่
พี่ฟ้าไปไหนพี่ฟ้ากลับบ้าน
จริงด้วยอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
ฉันก็หันไปถามลูกว่า
พี่ฟ้าขอกลับบ้าน
น้องพี
กลับนานด้วยนะ
พี่ทีน้องพีตอนเนี้ยจริงๆอ่ะมันก็ต้องใส่เสื้อผิด
นั่ง
แต่ที่พี่ดูอ่ะก็มีคนใส่ผิด
เพราะคิดว่าวันจันทร์
ใช่แล้วหนักกว่าก็คือ
เอ๊ะ น่ารักจังเลย
เสื้อขาวอ่ะ
ไอวาขา
วันทูที่ก่อนเลยวันทูที่ โอ้โหหมุนหมุนด้วย
กินข้าวกินข้าวกินข้าวแล้วมีให้กินจุ้ยเหรอ
อย่าเม้นดีกว่าไม่ได้
อย่าเม้นดีกว่าค่ะ
อุ้มอยู่ไหนแล้วให้กินจุ้ยๆแล้วนะกินข้าวด้วยเร็วไหนหันขึ้นมาให้มีดูสิ
แสดงว่าแรงมากเลย
กินข้าวคำนึงเลยอ้ามอ้ามก่อนเลยอ้ามอ้ามอายา อ้ามเร็วอ้าม อุ้มเหมือนเดิมเลย เอาเกี่ยวข้าวมั้งปะเนี่ย
เอาปลาให้พ่อดูหน่อยปลา
เช้าเลย เช้า9 โมง
ไปแล้วเหรอกลับบ้านแล้วเหรอ
กลับแล้ว
ถ้าโมงเช้ามา
9 โมงเช้า9 โมงเช้า
อ๋อ
ถึงตรงนั้นเสร็จ
หืมอะไรลูก
ไปจัดการเลย
อ่า
ใช้กงนิ้ว
ใช่มือ
ใช้กงนิ้ว
หมายถึงอะไร
ปลาปลาเหรอ ใช่ปลาไหมคะ
อ๋อ
ใช่ปลาไหมคะ
การนะ
เอาปลาเหรอ อ่ะให้น้ำโบวาดให้หน่อย
หรือเขาอยากจะมาอยู่กับเธอ
ไหนเอามาสิ
มันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มีคนไง
เขาถึงบอกไงว่า
ใส่น้ำไง ใส่น้ำอยู่บ้าน
ทำไมอ้อนจังเลยอ่ะไม่สบายปะตัวร้อนปะ
มองหน้าพ่อด้วยนะ
เมื่อก่อนอยู่บนหมู่บ้านอย่างเงี้ย
ไอวานี่นะโบวาดปลาให้แล้วอ่ะม้ามก่อน
มาอยู่กับพ่อไหมอัญญา
เดี๋ยวให้เขามาอาทิตย์ละครั้ง
ก็ยังไม่หมดเลยว่ะไอ้ป่า
แต่ใครจะไปรับไปส่ง
โอเค อ่ะเดี๋ยวเอาของเคียวเอ็นก่อนแต่ว่าเราชอบแพ็กเกจของ นี่ก็เกาะเป็น หมีโคล่าเลยนะ
เออนั่นน่ะสิ อะไรอ่ะ
แบบไม่แฟนซี
พิมพ์นิยม
ไม่คือแบบรู้ว่าข้างในมันน่าจะเป็นแบบพวกคัสตาร์ดหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
แน่ทำเป็นสองชั้นนะจ๊ะ
อื ม อร่อยดีนะ
อ่ะให้มามีชิม
แหมข้าวนี่ไม่อ้าปากแล้วพอเป็นขนม
<laughs> เห็นขนม เห็นขนมไม่ได้เลยนะเคี้ยวให้หมดกันลูก
เอาไหมครับ <laughs> เอาไหมครับ
เดี๋ยวกินให้หมดปากก่อนแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อตัดเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะอันนี้ให้หม่ามีชิมก่อน
ดึงออกมาเนี่ย
ซื้อดำหวานคีโต
อุ้ย
ใช้ของเรา
<laughs> เนี่ยพอกินขนมปุ๊บเคี้ยวเร็วเลยเนี่ย
ลองใช้ดู
หมดยังคะอ้าปากสิ
หมด อ้าปากไหม
อ้าปากสิหมดยัง
เอาไหมเอาไหมอันนี้เอาไหมเคี้ยวก่อนกินให้
โอ้โหอ๋อยังไม่หมดอะเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
ไอ้วา
หมดปากก่อน
เธอเหมือนรู้เลยนะว่า
วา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 
วาวาหม่ำมัมไหม
เธอก็เหมือนรู้แม่เธอไม่อยู่นะไม่น่าวันนี้ทำไมดูร้านลากับฉัน
วาวาหม่ามัมขนมไหมลูก
วาวา
อ๋อ
หมดยังคะเคี้ยวข้าวหมดยังคะมีขนมหม่ำมัมไหม
เวลาแม่เขาไม่อยู่นะเขาละลากับทุกๆคนนะ อยู่กับฉันเถอะอยู่กับฉันเถอะ
เดินไปเดินมาไม่เห็นต้องเรียกหาพี่ฟ้าเลยลูก เราก็เก่งนี่ เนี่ย
ไง
ก็เอ๋
ไอวามากิน
ขนมไหมคะ
ขนมไหมคะพ่อป้อนเอาไหมคะ
ไปดูซิขนมอะไรไปดูซิคะ
อ่ะอารมณ์ลงไปขอพ่อ
อันนี้ มันหวานญี่ปุ่นแท้หวานธรรมชาติไม่เติมน้ำตาล
แต่มันหวานจริงๆมันหวานแท้จริงๆเออ โอ้โหที่อย่างนี้นะ
รวดเร็วมากินเอง <laughs> อ่ะเร็วเร็วเร็วว้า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 ว
พอขนมนี่นะ
ขนมขนม แต่ไอวาเขาไม่ได้เขาก็จะดูก่อนว่าอะไรนะตอนแรกเขาถึงจะกิน
ไม่บ้ามา
ระวังตัว
นั้น ใช่ใช่เหมือนพิธี
เวลาชิมอะไรก็จะชิมคำเล็กๆก่อน
เอาไหมคะ
เหมือนพิธีอ่ะจะป้อนนี่ไม่ใช่อ้าปากเลยพิธีเขาจะแบบอย่างเงี้ยก่อน
เขาจะเอาเองเขาจะกินเอง
อะไรวะไม่กินเลยหรอ
แงม อร่อย
ดูหน้าเขายิ้มนะยิ้มหน่อยยิ้ม
กินไหม
ไหนอร่อยไหมอัญญา
อัญญามาบอกก่อนว่าอร่อยไหมคะ
กินอะไร
รู้สึก
อาหารญี่ปุ่น
ทีนี้ไหม
เป็นอะไรอ่ะลูก
ยูสุลาวา
ไอวาคือลุกขึ้นมาเร็ว
รสหวานอมเปรี้ยว
มาหม่ำมัมมา
ไหลเยิ้มแบบลาวา
ไอวาไอวาไอวาไม่ทำแบบนี้สิลูกลุกขึ้นมาเร็ว
เอาไหมครับ ไปกินข้าวก่อน
แบบนี้ดูไอวา เป็นอะไรลูก
ไม่กิน
ไม่กินข้าวลงไปนอน
ไอวา ไอวา
แอบหัวเราะแอบหัวเราะ
<laughs> หนูแอบหัวเราะเหรอลูก
น้ำนะลองดู
ไอวากินข้าวคำหนึ่งเร็วมามีตบมือให้
อัญญาเดี๋ยวโดนนิ้วนะ
อัญญา
มามีตบมือให้
อัญญามาหม่ำมัมขนมเร็ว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 แหม
นะ
ไอวาหม่ำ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 ไอวาไอวาหม่ำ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 
เร็วใช่เนี่ย
ทิ้งทิ้งทิ้งลูก
ว้าอร่อยไหมคะอัญญา
เข้าปากไป นิดเดียว
ไอวากินข้าวแล้วอ้ำ เย้
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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 
นักกีฬาทีมชาติแบดมินตัน
เฮ้
น้องไอวากับน้องอัญญาอุ้ยแบบเป็นนักกีฬาแบบคู่เนอะหญิงคู่เนอะ
เริ่มถึง
อ่ะฉันคิดไปนู่นแล้วเห็นลูกถือไม้แบตปลอมๆอยู่
กีฬาแบบที่
ระวังใต้น้ำได้ไหมสวยดี
ไม่เอาอ่ะเป็นกีฬาแบดแหละ
หน้าเขาแบบ
แต่ว่าทำผม
เอ้
พร้อมระบำใต้น้ำเหมือนกันนะ
ออยดูท่าหัวเธอระวังใต้น้ำเอาไงล่ะ
อันนี้มันเป็นการ
เอ้าแต่เขาทำหน้าแบบนี้จริงๆอ่ะ
เออต้องทำอย่างนั้นเธอดูเขาเดินเธอเขาเดินแบบนี้นะต้องเดินพร้อมกันแล้วก็ขย่งขา
เฮ้ย
เนาะ
เพราะว่าเขาทำหน้านิ่งๆไม่ได้นะมันดูไม่สนุก ก็สมมติว่าเขาทำแบบออกกำลังกายเต็มที่อะแต่เขาทำหน้าแบบ
อยากเห็นใบทอง 2 ขวบแล้วค่ะมีออย
ไม่สนุกเห็นปะ
ไม่สวยด้วย
ขอร้องขอชีวิตอย่ารีบนักเลย บางทีมันก็ไม่ต้องมีทุกคนก็ได้นะแบบนี้ว่า
ได้เหรอ
ไออัญญาไปกินข้าวคำนึงแล้ว แล้วไปกินข้าวคำนึงแล้ว
อ๋อ พี่มันอย่างนี้มาเลยนะ
โอ้ย มีใครอยากเห็นอัญญาเต้นท่ากุ๊กไก่มั่ง ท่ากุ๊กไก่ถ้าอยากเห็นรัวหัวใจมาก่อนเดี๋ยวมามีจะบอกให้อัญญาเต้นให้ดู ว่าไปตรงนู้นดีกว่าลูกไป
ไก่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  ไหนไก่อยู่ไหนอะ
อัญญาอัญญาอัญญา
ไหนทำท่าดิ
ทำกุ๊กไก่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 
อันนี้ยังไม่ค่อย acting ไม่ค่อยเยอะนะเมื่อวานนี้อย่างแน่นเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอท่ากุ๊กไก่อีกทีหนึ่งได้ไหมคะ เอ้ามามีถือให้
เอา
กุ๊กไก่ท่ากุ๊กไก่อ่ะ
ขอท่ากุ๊กไก่หน่อย
ใส่หมวกด้วยใส่หมวกด้วย
อุ้ยมีหมวกไก่ด้วยนะ
อัญญานี่มีหมวกด้วยนะ
ไก่กุ๊กกุ๊กเลย
ขอท่าไก่กุ๊กกุ๊กหน่อย
ไหนทำยังไง
ถอนหายใจ
ไก่กุ๊กกุ๊กเต้นไงไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กก่อน
เร็วหนึ่งสองสามเร็ว
ไก่กุ๊กกุ๊ก อัญญา ไหนไอวาไอวาเต้นท่ากุ๊กไก่ได้ไหมลูก เงียบกิ๊บ
บ๊ายบาย
เหยียบกิ๊บ
อัญญาเร็วๆกุ๊กไก่หน่อยกุ๊กไก่กุ๊กไก่เร็วๆอัญญา
ไม่ได้อะไร
แล้วแต่ลง
โยนหัวทิ้งแล้วมันจะขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว เต้นท่ากุ๊กไก่ก่อนแล้วค่อยไปกุ๊กไก่กุ๊กไก่เร็วๆอัญญา อัญญา กุ๊กไก่ก่อน อัญญามีขอดูกุ๊กไก่หน่อยเร็วกุ๊กไก่เร็วอัญญาครับ กุ๊กไก่เร็ว <laughs> อัญญากุ๊กไก่เร็ว กล้องเธอมันไม่ชัดจริงๆนะกุ๊กไก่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  <laughs>
อันนี้มา
อัญญาแล้วอ้าม
เดี๋ยวกล้องมานี้กล้องมานี้
เก่งมากค่ะ
เดี๋ยวกล้องมานี้
อ่ะวาวาอยู่ไหนเอาวะ เอาวะ เอาวะ เอาวาวา
กล้องมันเกณฑ์แตกจริงด้วยอะ
เอาวาวา จับราวบันไดสิลูก เก่งค่ะค่อยๆลงค่อยๆลง อย่างนั้นแหละลูกเก่งค่ะ เก่งมากค่ะ แต่ก่อนทีพีเขาเคยจับเราชั้นที่สองอันนี้เดินนะคะตอนนั้นมันตัวแค่ไหนวะมันจับ ทำไมมัน
อยากดูอัญญาเต้นไก่อีก
อัญญาลงมาเดี๋ยวเจออ้อแอนะ อุ้ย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 ลงมา เต้นกุ๊กไก่ทีนึงโชว์
มีคนบอกว่าพ่อต้องเป็น S24 Ultra แล้วค่ะ
กุ๊กไก่ กุ๊กไก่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 
ไม่ซื้อหรอก นอกจากได้สปอนเซอร์ไม่ซื้อแล้ว
ไหนวะเอาสิ กุ๊กไก่กุ๊กไก่ กุ๊กไก่กุ๊กไก่ ไม่ใช่อย่างนั้นอันโอ้โห เย้ เก่งมากค่ะ
เขาจะตบเขาจะตีมือกับเธอ
ตีมือเหรอลูกฟ้าเหรอ โอเค
ไฟแรงด้วยนะ
ลงลงลง ไอ้ว่ากินอีกหนึ่งคำไหมลูกจะหมดแล้วค่ะ เข้าไปทำไมล่ะเดี๋ยวโป๊กนะอ้วน มีอ้วนมันจะเข้าไปใต้เก้าอี้
สู้ๆนะครับพี่บีมลูกสี่เหนื่อยอีกนาน <laughs> ใช่ไหม อัญญาออกมา ออกมาลูกไป
สู้พี่นุ้ยอีกสองคำเท่านั้น
เอาอะไรคะหนูจะเอาอะไร โอ้โอเคเดี๋ยวพ่อหยิบให้เดี๋ยวพ่อหยิบให้ ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน เย่หนูก็เข้าใจหมดแล้วนะ อ่ะหนูไปเดินไปทางนู้นเดี๋ยวพ่อจะได้หยิบให้ ดูข้าวติดที่ปากกันนะลูก อันนี้แล้วป่ะจะเอาอันนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะขอบคุณพ่อด้วยนะ ขอบคุณด้วยขอบคุณก่อนยังขอบคุณค่ะ Aiwa Aiwa อยากได้อะไรเดี๋ยวพ่อหยิบให้ เอาอันนี้ไหมคะเอาอันนี้ไหม Aiwa Aiwa เอาอันนี้ Aiwa เอาอันนี้ค่ะ เอา
เสียดายว่าอะไรรู้ไหมหวานน้อยอ่ะ
Aiwa Anya มาคืนน้องลูก
เออไม่ค่อยหวาน
อุ้ยมีเซเลบส่งให้
ส่วนพ่อไปละ
เธอก็ไปตำน้ำพริกเถอะ
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน